เด็ดเป็ดสักที มาด่ามาด่า
เป็น
เห็นศพ
สีแดง สีแดง
เห็นศพ
สีแดง แก
สีแดงสี
ฉันเดินมา
กูเพิ่งมา
แดงสีแดงสีแดงสีแดงมึงรู้ไหมเขายืน
กูเพิ่งมาฮัลโหล
ไอ้ตัวจะเป็น
เศร้าเลย
ใหญ่เรื่องของเขาคือ
แย่ว่ะใครมันไปสวน
ไอ้จีน จีน เฮ้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยยา
กดดี
ยาไม่ได้เครมัน เออยังไม่ได้กระไซ D.dorimu ซา
โอ้โห
เฮียเด้
ฆ่าแล้ว
กูบอกแล้วเบสกูบอกแล้วว่ามันกลับมาแล้วเว้ย
ไอจีมันฉลาดเกินก็ดับปั่นตั้งนาน
เออ
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
โอ้ยกูอะ
ดอมอดออมออย่างนั้นนะเล่นเงียบด้วยไอ้เฮียไม่มีใครสงสัยเว้ยมีแต่เราเถียงกันเองไอ้เฮียไม่ปิดไมค์เงียบๆไม่
ออีโอดีมต่างหากแล้วมึงดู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 ไอ้ดีมันฆ่าแต่มึงคิดดีๆตอนแรกเป็นก
ชนะ คูโด คูโด ในเมื่อคูโดพูดอย่างเงี้ยอะไรคูโดไม่สามารถอะไรนะฆ่าคนบนได้
ู
<laughs> กูมั่นใจว่าไม่ใช่มึง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แบบเร็วดิวิ่งช้าเกินหน่อยสัตว์ไปไหนไม่สะดวกเลย
ไม่
ได้
น่ารำคาญมากกว่า
เวลาฆ่าในระยะฆ่ามันอยู่ไกลเว้ย
ไม่นี่มันลำบากเกินมันวิ่งซ่อมยากไอ้เหี้ย
ไม่เอามันเร็วไปเออเอ้ยลองเล่น
อันนี้ เอานะเออเอาเร็วเร็วเร็ว
เออลองเล่นแบบกระจาย
โอ้โห The Flash
เอาละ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 
อะดอมเลิกแล้วเหรอ โอ้ยวันไหนจะถึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรวิ่งโคตรเร็วอะ
ไวมาก The Flash The Flash โคตรเร็วเลย
เข้าประตูยาก
โหกูต้องเล็ง เฮ้ยเดี๋ยวโหไวเกิน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
สีแดงวิ่งตามกู
กูทำ quest
สีแดงวิ่งตามกูนะกลัวชิบหาย
กูทำ quest อยู่กูไป
เรายังไม่มีหลักฐานนี้แน่ชัดเลย
เลย
เฮ้ย
เรายังไม่ฆ่าใคร
ไม่
กู
เลย
กูได้กินของมีดกิน
กู อย่าแป๊บนึง
ดินปืนในกระเป๋า
แป๊บนึง
มึงมีเพื่อนเป็น
ไอ้ดีมา
กูหา
สุนัขเหรอเนี่ย
เออ
กูหา กูหาไอ้ตรงที่มันวิ่งเร็วเร็วแบบ กูเข้าประตูไม่ได้
แล้วคือ
กูเข้าประตูไม่ได้
แล้วคือกู กูกำลังจะไปซ่อมไฟเว้ยไอ้เหี้ย
กูกำลังจะไปซ่อมไฟเลยไอ้เบสมึงไม่ต้องมาใส่ร้ายกูมึงอะชอบปั่นไปเรื่อยอะ
ไอ้สัส กู กู กูกำลังเดินเข้าไปเลย
มึงอย่าไปเชื่อมันเยอะนะมึงไอ้เหี้ยตั้งแต่ที่แล้วแล้ว
แม่งเดินยากมากอ่ะไอ้เหี้ยแม่งติดประตูอ่ะ
ไอ้ดีมันวิ่งตามกูอะแล้วก็มันมีเศษดินปืนหล่นจากกระเป๋ามันด้วยอ่ะ
ถ้ากูถ้า
ดูดิ
เกินเกินไปเกินไป
มึงเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ มึงมีเวลาหันไป
เกินไป
ไอ้ดี
มอง
ถ้า
หันไปมองเพื่อ
มึงวิ่งเร็วแบบ
กูขอแล้วบอกกูขอบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าตอนนี้
พิจารณาว่ามันใช้ปืนอะไรก็ตายเลยเหรอวะ
เชื่อกูสักครั้งหนึ่งอ่ะเราชนะแบบไม่ต้องเสียใครเลยเว้ยมึงจำรอบไอ้ดอมไม่ได้เหรอกู
กูโดนโหวตนะ ขอ ถ้า
มึงก็บอก
ถ้า
กำลังเป็นนักสืบ
สคริปต์ไอ้เหี้ยเรายังไม่มีหลักฐานมากพอแค่เดินตาม
ไอ้ดีมเชื่อกูไอ้ดีมหมดตัวเองอันนี้เลยมึงจะได้ตายไอ้ดีมหมดไอ้ดีม
ไอ้ โหวตใครอ่ะ
มึงอย่าเชื่อมึงอย่าเชื่อไอ้เบส
อะไร
ดินปืนจากเป๋าน่ะมัน
กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยยังไม่มีใครตายเลยเลย
ไม่ได้ออกมาโดยธรรมชาติหรอกเว้ยมันเป็นฆาตกรเว้ย
ไอ้เหี้ย
กูขอบอกว่าอย่าลืมโหวตเบสด้วยละกันนะ
โอ้โห
กูไม่ได้เป็น
คูโดน่ะเดาไม่ผิดหรอกนะ
มึงผิดตลอดแหละเบส
มึงผิดบ่อยมากเลยไอ้คูโดปลอม
<laughs> กูบอกแล้วกูโดน
ไอ้คูโดปลอม
เบสมึงได้เวลาตายตามมันแล้วแหละ
ปลอม
อย่าไม่ดี
เอ้ยรอค่ายเบสเลย
เอาเดี๋ยว
ยังไม่ได้หายใจเลย
มีอะไรกันเหรอ
ใครโหวตให้คนอื่นเขาตายเมื่อกี้
โหวตมันเลย
มีสามคนไง
พระเยซูไม่เอาให้อภัยในสิ่งนี้
เย่ว่ะ
ไอ้จีนมึงหรือเปล่ามึงใช่ไหม
เบส
ไอ้เบส
มึงไม่ต้องมาแก้ตัว
มึงปั่นกูเหรอ
ทุกคนอีกแค่ครั้งเดียวเชื่อมั่นที่กู
กูเชื่อมั่นว่ามึงตกยานแน่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงลอง คิดเอานะไอ้เหี้ย คือแบบ <laughs> คือปรับ speedrun เนี่ย run มากก็คือเวลา
แล้วมันปั่นคนเดียวอ่ะ
cooldown แบบ ไอ้พวกของอย่างอื่นอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรยากเลยนะเว้ย
มึงเชื่อมั่นในกูอีกครั้งเดียวไอ้จีนอ่ะพยายามจะให้กูเป็นให้ได้เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงโหวตให้เขาตายแล้วมาใส่ไอ้เหรอ
แค่กูขำ
จีเนียส
แค่กูขำกูก็เป็น
ไอ้คูโด
เบสเมกา
แล้วอ่ะ
ไม่
โคเวอร์เลยว่ะ
ชัยชนะไม่เกิดมึงไม่เคยได้ยินหรือไงไอ้ดีมมันแหละเป็นคนเสียละโอ้ไอ้จีนทุกคนเชื่อกูแล้วก็ตามกูมา
กู ไอ้คูโดปลอม
แค่กูขำก็เป็นแล้วเหรอ
ไอ้ดอม ไอ้ดอม
คูโดปลอม
ยอมเชื่อกูไอ้ดีมเลยไอ้จีนเร็ว
ไอ้ทอม
เอ้าไอ้เชี่ย
เออ
อ่าฮะ
นี่
เฮ้ยโยว่ะ
ดาเม่
เอาแล้ว
ไอ้ดอมมีอะไรในใจไอ้กูอะ
มึงไปฆ่ามันบ่อยอ่ะมึงฆ่ามันบ่อยอ่ะ
ไม่น่าถึงรอดตาต่อไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ เออ
คูโดคุงน่ะฆ่าคนไม่ได้หรอกนะ
คูโดปลอม เจ้าจงตายไปซะ
ไม่อย่างนั้น
เหี้ยแล้ว
ไอ้ดอมใครก็ได้กดดิกดดิกดกูรู้แล้วใครคือคนร้ายกด
เหี้ยแล้ว โอ้โหไอสัตว์ cooldown โคตรนานเลยเหี้ย
ฝากกดด้วยกูกดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเร่ กูริกูริ
กูบอกเลยนะมันไม่มีฆาตกรฆ่าเลยเว้ยมีแต่โหวตกันแล้วก็ตายกันเอง
เกิดจากการไม่ไว้ใจกันเอง
ไอ้ตั้งแต่เบสปั่นกูแล้ว
เออไงไอ้ดอมเป็นไอ้ดอมเป็นไอ้เต้ยเป็น ไอ้เบสเป็นไอ้ดีเป็น
ไม่เคยได้เห็นฆาตกรฆ่าใครเลย ฆาตกร easy
ฆาตกรยืนเฉยๆก็ชนะเลยไอ้เหี้ย
ระแวงกันเอง
ดีไอ้เต้ย
แค่วิ่งตามก็ผิดแล้ว
ในฐานะที่ เต้ยในฐานะที่กูเป็นผู้ชับชอง ผู้ช่วยคุโดคุงมานาน ฉันว่า นายเป็นแน่เลย มีอะไรจะแก้ตัวไหม
เงียบกริบเลย
คุโดคุง คุโดคุง เหี้ยเลย มึงไม่เปิดไมค์มึงคุยกูได้ไหมไอ้เหี้ย ไอ้ดอมมาหัวไอ้ดอมมาไอ้เหี้ยมึงไม่พูด มึงมีพิรุธที่สุดเลยสัส
มึงไม่พูดแต่ก็ไม่มีใครตายแล้วมึงเอาพูดเยอะกูโหวตมึงนั่นแหละ
แม่งตายกันเองไอ้เหี้ยมึงบวกกันเองที่ป่าย
เตยชอบ
stupid motherfucker.
จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
อะไรอ่ะไอ้เต้ยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
แก
เออ
ไอ้เลว
บอกแล้วฆาตกรยิ้มเลยอ่ะ